ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาถึง Big Scooter รุ่น XMAX ว่าจะมีการพัฒนาระบบชามไฟฟ้า YECVT เช่นเดียวกับ Yamaha NMAX Tech Max ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ สืบเนื่องจากว่า Yamaha ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทย ด้วยการเปิดตัว NMAX Tech Max ที่มีการบรรจุเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ ชามไฟฟ้า YECVT หรือ Yamaha Electric Continuously Variable Transmission ซึ่งเป็นการพัฒนาครั้งแรกของโลก ซึ่งนอกจากจะมีชามไฟฟ้าแล้ว ยังมีสองโหมดขับขี่ และทำงานร่วมกับ Shift Down Function หรือปุ่มเพิ่มอัตราเร่งให้กับตัวรถ ก็เลยทำให้แฟนคลับ หรือผู้ที่ขับขี่ XMAX รุ่นปัจจุบันนี้ต่างก็อยากจะทราบว่าในอนาคตอันใกล้ XMAX รุ่นใหม่จะมีการพัฒนาชามไฟฟ้า YECVT บรรจุเข้าไปด้วยหรือไม่ ต้องตอบคุณผู้ชมเลยครับว่า ขณะนี้ยังไม่มีกระแสข่าวใดๆ ที่จะมายืนยันว่า Yamaha จะพัฒนาชามไฟฟ้าให้กับ XMAX รุ่นต่อไป ในอดีตที่ผ่านมา ก็เคยมีคำถามคล้ายๆกันนี้ก็คือ ระบบวาล์วแปรผัน วี วี เอ ที่บรรจุไว้ใน NMAX และ Aerox หลายคนก็คิดว่าจะมีการบรรจุไว้ใน XMAX รุ่นต่อๆมา แต่สุดท้าย XMAX ก็ยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิม ไม่มีการบรรจุวาล์วแปรผัน วี วี เอ แต่อย่างใด ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเครื่องยนต์ สามร้อย ซีซี ของ XMAX นั้นมีพลังอัตราเร่งที่ดีอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือว่าเหลือเฟือต่อการใช้งานทั่วๆไป ไม่จำเป็นต้องมีการติดตั้ง วี วี เอ ก็ยังคงให้อัตราเร่งสมรรถนะโดยรวมที่ดีเยี่ยม มาถึงระบบชามไฟฟ้า YECVT ก็เช่นกันครับ ผมมีความเชื่อว่า Yamaha จะไม่มีการบรรจุเทคโนโลยีนี้เอาไว้ในตัว XMAX รุ่นต่อๆไป จริงเท็จประการใด ก็คงต้องรอให้ XMAX มีการเปิดตัวในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้า เราจึงจะทราบว่า Yamaha นั้นคิดอย่างไรต่อระบบชามไฟฟ้า YECVT ซึ่งขณะนี้กำลังสร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์ของเมืองไทยเป็นอย่างมาก การเปิดตัวของ NMAX Tech Max เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปและสื่อมวลชน ได้ทดลองขับขี่ NMAX Tech Max กันที่โกดังเสริมสุข ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งทุกคนที่ได้ลองขับขี่ในวันนั้น ก็จะสัมผัสได้ถึงอัตราเร่งของรถที่เปลี่ยนแปลงไป จากข้อมูลของโรงงานยามาฮ่ายืนยันครับว่า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง สองร้อย เมตร NMAX Tech Max จะมีอัตราเร่งที่ดีกว่า NMAX รุ่นธรรมดา โดยทำเวลาได้เร็วกว่า และทิ้งห่างไปข้างหน้า เก้า เมตร สำหรับคนที่มีโอกาสได้ลองขับขี่ไปแล้วนั้น ก็คงจะพอสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เปลี่ยนไป แต่คนที่ยังไม่มีโอกาสได้ลองขับขี่ ก็มีความสงสัยและสอบถามกันเข้ามาครับว่า ไอ้ระบบ YECVT ชามไฟฟ้าที่ว่านั้น มันทำงานอย่างไร แล้วระบบ Shift Down Function หรือปุ่มกดเพิ่มอัตราเร่ง มันใช้งานอย่างไร หลายคนไม่เข้าใจครับ วันนี้ผมจะมาสรุปอีกครั้งให้ฟังง่ายๆ เข้าใจทันทีว่าการทำงานของชามไฟฟ้า และปุ่มเพิ่มอัตราเร่งทำงานอย่างไร ซึ่งเจ้าปุ่มกดเพิ่มอัตราเร่งที่ว่านี้ ยามาฮ่าให้ชื่อว่า Shift Down Function แบ่งการทำงานออกเป็น สอง ฟังก์ชันด้วยกันครับ เริ่มจากฟังก์ชันที่ หนึ่ง ระบบจะทำงานโดยอัตโนมัติ เมื่อผู้ขับขี่เปิดคันเร่งทันทีอย่างรวดเร็ว หรือบางคนเปิดคันเร่งสุด ซึ่งเป็นพฤติกรรมการขับขี่ของวัยรุ่นไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ระบบชามไฟฟ้า YECVT จะบีบสายพานให้ปรับอัตราทดที่เร็วขึ้น เหมือนการตบเกียร์ลงหนึ่งเกียร์ของมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์โดยทั่วไป ซึ่งการตบเกียร์ลงหนึ่งเกียร์นั้น เครื่องยนต์จะมีแรงบิดที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว สรุปก็คือว่าในฟังก์ชันที่หนึ่ง เครื่องยนต์จะมีการปรับอัตราทดที่เร็วขึ้นหนึ่งระดับ อัตราเร่งของรถจะดีขึ้นมาทันที จนผู้ขับขี่สามารถรู้สึกได้ ฟังก์ชันที่สอง เป็นการควบคุมตัวรถด้วยผู้ขับขี่ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบด้วยกันครับ โดยฟังก์ชันที่สองนี้ต้องอยู่ในโหมด S หรือโหมดสปอร์ต รูปแบบที่หนึ่งก็คือว่า เมื่อผู้ขับขี่เปิดคันเร่งอย่างรวดเร็วทันที เราสามารถกดปุ่ม Shift Down ที่นิ้วโป้งซ้ายมือ เพื่อเพิ่มอัตราเร่งได้สามระดับ คือเปิดคันเร่งค้างไว้ และกดปุ่ม Shift Down จังหวะที่หนึ่ง แล้วตามด้วยการกดครั้งที่สอง และครั้งที่สาม เครื่องยนต์จะมีการปรับอัตราทดอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น เปรียบไปแล้วเหมือนการเปลี่ยนเกียร์สามครั้งนั่นเองครับ แบบที่สอง ปิดคันเร่ง หรือยกคันเร่ง แล้วกดปุ่ม Shift ที่นิ้วโป้งซ้ายมือ ซึ่งผู้ขับขี่ก็สามารถกดได้สามครั้ง เหมือนการเปลี่ยนเกียร์ลงสามเกียร์ เครื่องยนต์จะมีการปรับอัตราทดให้มีความหน่วง หรือมี Engine Brake ที่มากขึ้น รถจะไม่ไหล ทำให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งาน โดยเฉพาะในการขับขี่บนทางลาดชัน รถจะให้ความมั่นคงที่มากขึ้น ไม่ไหลออกนอกโค้ง ให้เกิดความหวาดเสียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าความเร็วต่ำกว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที การกดปุ่ม Shift Down จะไม่มีผลหรือไม่ทำงานครับ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ยามาฮ่าได้มีการจัดกิจกรรมทดสอบ เปิดโอกาสให้ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ได้มาลองขับขี่ NMAX Tech Max ที่มีการติดตั้งระบบชามไฟฟ้า YECVT โดยเฉพาะล่าสุดที่การแข่งขัน MotoGP สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์ ยามาฮ่าได้มีการจัดสนามทดสอบขับขี่ โดยที่ใครก็ได้ จะขี่มอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหนก็ไม่เป็นไร ทุกคนสามารถมาลองขี่กันได้อย่างเต็มที่ ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากผู้ชมในสนามวันนั้นกันอย่างมากมาย ไม่มีใครคาดคิดครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ automatic NMAX Tech Max ที่มีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี จะมีการบรรจุเทคโนโลยีที่เหนือชั้นแบบนี้ ใครที่ลองแล้วจะบอกเลยครับว่ารถนั้นมีการตอบสนองที่ดีขึ้น แต่ก็มีบางคนครับที่ยังขับขี่แบบกล้ากล้ากลัวกลัว หรือไม่ก็ไม่คุ้นชิน ยังปรับตัวกับการใช้คันเร่ง ใช้ปุ่มกด ไม่ถูกจังหวะ ก็เลยยังงงๆกันอยู่ แต่เมื่อสุดท้ายขี่กันหลายรอบมากขึ้น ก็จะเริ่มคุ้นชินกับการใช้ปุ่มกดเพื่อเพิ่มอัตราเร่ง ต้องยอมรับครับว่ายามาฮ่านั้นเป็นค่ายที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นตลอดเวลา เพื่อก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง สำหรับแฟนคลับของ XMAX ในอนาคตจะมีโอกาสได้ใช้ YECVT ด้วยหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ